Carrier X Inverter แอร์คุณสมบัติ สิบสอง ประการ ให้แอร์ที่ดีที่สุดของเรา เป็นที่สุดของคุณ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ในขณะที่เราหลายๆคนกำลังพยายามกลับมาใช้ชีวิตตามปกติด้วยความระมัดระวังไม่อยากจะให้เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบสอง เมื่อคืนนี้นะครับตำรวจสามารถไปบุกทลายปาร์ตี้วันเกิดที่จัดการเลียบด่วนรามอินทรานะครับมีวัยรุ่นเกือบร้อยคนรวมตัวมั่วสุมเมาเหล้าแล้วก็มีการเมายากันพบว่าปัสสาวะม่วงถึง ยี่สิบสี่ คนครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาพันตำรวจเอกธีรศักดิ์พินโยผู้กำกับสน.โคกครามพร้อมกำลังและกองกำกับการสวัสดิการเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลกว่า ห้าสิบ นายเข้าไปตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งถนนประดิษฐ์มนูญธรรมเขตบึงกุ่มหลังสืบทราบว่ามีวัยรุ่นนัดรวมตัวกันจัดปาร์ตี้วันเกิดดื่มเหล้ามั่วสุมเสพยาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดพอไปถึงนะครับก็พบว่าเป็นอาคารสองชั้นด้านหน้าเนี่ยมีรถจอดอยู่ประมาณ สามสิบ คันมีทั้งรถสปอร์ตรถเก๋งแต่งซิ่งหลายยี่ห้อ เมื่อชุดจับกุมบุกเข้าไปด้านในก็เจอกับนักเที่ยวทั้งชายและหญิงกำลังดื่มเหล้ารวมตัวเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งให้ดีเจปิดเพลงแล้วก็เปิดไฟเพื่อคัดแยกตัวผู้ต้องหา พันตำรวจเอกธีรศักดิ์บอกว่าก่อนหน้านี้มีการติดตามสืบสวนจากโซเชียลมีเดียครับพบเบาะแสว่ามีการนัดรวมตัวกันผ่านทาง Facebook เพื่อจัดงานวันเกิดที่ร้านแห่งนี้โดยกลุ่มวัยรุ่นนัดกันให้มาเจอตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่ สิบแปด จนถึงรุ่งเช้าของวันที่ สิบเก้า จึงสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนนำกำลังมาสำรวจตั้งแต่ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งครับก็พบว่าเริ่มมีรถยนต์แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นทยอยกันมาที่ร้านแห่งนี้ตามที่นัดกันจริงๆก็เลยรีบประสานขอกำลังสนับสนุนเพื่อร่วมเข้าตรวจสอบกระทั่งพบกลุ่มผู้ต้องหามีของกลางและวัตถุต้องสงสัยจำนวนมากภายในร้าน สำหรับวัยรุ่นที่ถูกจับกุมนะครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายเป็นหญิง สี่สิบเจ็ด รายชาย หกสิบสี่ รายมีเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปีด้วย สี่ คนตรวจพบสารเสพติดมีผู้เสพ ยี่สิบสี่ คนเป็นชาย สิบสอง หญิง สิบสอง ครอบครองเคตามีน หนึ่ง รายและครอบครองอาวุธปืน หนึ่ง รายพบว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องนะครับแต่ไม่มีใบอนุญาตพกพา จากการสอบปากคำผู้จัดงานก็คือนายไนซ์ครับทำงานเกี่ยวกับโมเดลลิ่งแล้วก็ขายของออนไลน์เป็นคนที่จัดปาร์ตี้วันเกิดชักชวนเพื่อนๆที่รู้จักผ่านทาง Facebook มาแต่ปรากฏว่าเพื่อนๆของนายไนซ์คนนี้เนี่ยกลับไปชวนเพื่อนคนอื่นๆมาอีกปากต่อปากกันไปเรื่อยๆก็เลยมีคนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากบางคนเนี่ยไม่รู้จักกันเลยนะครับแต่ก็มา นายไนซ์บอกว่าจัดวันเกิดเป็นประจำทุกปี ส่วนสถานที่จัดงานล่าสุดเนี่ยเคยเป็นสถานบันเทิงเก่าที่ปิดกิจการไปนานแล้วแต่ว่านายไนซ์รู้จักกับผู้เช่าสถานที่ก็เลยขอมาใช้สถานที่จัดงานครั้งนี้ไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายกับผู้ที่มาร่วมงานแต่ก็หมดค่าสุราไปประมาณ สามหมื่น บาท ด้านผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพจากนี้ตำรวจกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนก็จะคุมตัวผู้ต้องหาขึ้นรถบัสตำรวจสองคันแยกไปส่งศาลแขวงพระนครเหนือ ส่วนเยาวชนสี่รายนำส่งศาลเด็กและเยาวชนเบื้องต้นผู้ต้องหาหนึ่งร้อยเก้าคนจะถูกดำเนินคดีในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโทษจำคุกสูงสุดสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับคนที่ครอบครองยาเสพติดกับอาวุธปืนสองรายจะส่งศาลอาญารัชดาดำเนินการฝากขังในข้อหาครอบครองและยาเสพติดประเภทหนึ่งเคตามีนและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจเผยว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรได้เน้นย้ำและกำชับตำรวจทุกภาคส่วนตรวจสอบและกวดขันการกระทำความผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและอาชญากรรมที่ฉวยโอกาสซ้ำเติมประชาชนถึงแม้ว่าปัจจุบันจะยกเลิกเคอร์ฟิวไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังมีข้อกำหนดอื่นๆที่จะต้องปฏิบัติตามเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อหรือว่าการกระทำที่เป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำไม่ได้ และพอช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าตำรวจคุมตัวผู้ต้องหา แปดสิบห้า รายส่งฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบหก รายยังอยู่ระหว่างทำสำนวนเป็นผู้ต้องหาในคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและเสพยาเสพติดและมีอีกหนึ่งรายที่ถูกดำเนินคดีข้อหาพกพาอาวุธปืนครับ ต่อกันที่ตำรวจสุพรรณบุรีนะครับได้เปิดฉากยุทธการเด็ดหนวดแมวจับแว้นซิ่งซึ่งยุทธการนี้เกิดขึ้นหลังมีชาวบ้านร้องเรียนว่าพอยกเลิกเคอร์ฟิวปุ๊บก็มีเด็กแว้นมานัดรวมตัวกันแข่งซิ่งรถกันปั๊บมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถกระบะครับ นี่เป็นรถกระบะและก็มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งนะครับที่ตำรวจเนี่ยเขาจับกุมได้เมื่อคืนนี้ภายใต้ปฏิบัติการเด็ดหนวดแมวปราบแว้นซิ่งนำทีมโดยพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีระดมกำลังจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเข้าไปจัดการกับแก๊งซิ่งรถมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใครแว้นนั้นจับหมดนะครับ โดยตำรวจที่ร่วมปฏิบัติการครั้งนี้มีกว่าหนึ่งร้อยนายไปทำการปิดล้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามถนนเส้นทางต่างๆสายหลักหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มวัยรุ่นที่มารวมตัวกันแข่งรถสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก โดยกระจายสายตรวจไปตามแยกต่างๆไปตรวจสอบรถที่แต่งซิ่งเสียงดังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรวมถึงทำผิดกฎหมายจราจรซึ่งผลจากการปฏิบัติการเมื่อคืนนี้นะครับสภ.อู่ทองจับกุมรถมอเตอร์ไซค์ได้สิบห้าคันรถกระบะสามคันสภ.สะยายโสมได้มอเตอร์ไซค์ไปสามคันและสภ.ทุ่งคอกได้ยี่สิบคันทุกคันจะถูกตรวจสอบเอกสารแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบปรับต่อไป พลตำรวจตรีนิธิธรเปิดเผยว่ายุทธการเด็ดหนวดแมวนี้จะใช้เจ้าหน้าที่สกัดตามจุดทางแยกพอเจอรถแต่งซิ่งท่อดังก็จะวิทยุแจ้งสกัดจับทันที โดยใช้พื้นที่อำเภออู่ทองเป็นจุดกลางแล้วก็ประสานกับสภ.ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงพอเจอว่าอยู่จุดไหนก็จะตีให้แตก โดยพบว่าบนถนนสายมาลัยแมนมีกลุ่มวัยรุ่นแต่งรถซิ่งออกมาแว้นนะครับพอเจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มก็จะไปรวมกลุ่มกันอีกพื้นที่หนึ่งตอนนี้ก็เลยใช้วิธีโอบจับครับเมื่อคืนจับกุมได้กว่าสี่สิบคันมีทั้งเยาวชนและก็ผู้ใหญ่อย่างที่บอกไปบางรายมียาเสพติดด้วย พร้อมฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านอย่าให้เอารถมาแข่งความเร็วกันบนถนนแบบนี้ส่วนใครที่คิดจะมาทำแบบนี้ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีบอกเลยว่าอย่าคิดจะทำเพราะตำรวจเอาจริง และจะปฏิบัติการจับกุมต่อเนื่องด้วยนะครับส่วนบรรดาแอดมินเพจกลุ่มซิ่งต่างๆตอนนี้ก็มีข้อมูลหมดแล้วรู้ว่าเป็นใครฝากเตือนทุกคนให้ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยครับ มาดูเรื่องนี้กันนะครับหลายคนงงว่าต้นตอของเรื่องมันเป็นแค่เรื่องการชวนกินหมูย่างจริงหรือไม่เล่าแบบนี้ครับคือมีคนสองคนเป็นเพื่อนกันคนนึงเนี่ยนั่งกินหมูย่างอยู่เห็นเพื่อนขับมอเตอร์ไซค์ผ่านก็เลยตะโกนเรียกให้มากินหมูย่างด้วยกันปรากฏว่าเพื่อนไม่พอใจมีการตะโกนด่าแล้วก็ท้าต่อยหลังจากนั้นก็ไปเรียกพรรคพวกมารุมทำร้ายคนที่ชวนกินหมูย่างใช้มีดสปาร์ต้าฟันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์นี้มีคนที่บันทึกภาพเหตุการณ์ได้ด้วยไปดูคลิปกันครับ นี่คือคลิปเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ได้นะครับเมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเป็นเหตุทะเลาะวิวาทไล่ฟันกันจนมีคนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นปากซอยห้าชุมชนโชคสมานหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.หาดใหญ่ก็ลงพื้นที่เจอผู้ได้รับบาดเจ็บครับคือนายสุรเพชรแสนเมืองชินอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นพ่อค้าขายหมูย่างถูกฟันด้วยมีดสปาร์ต้ายาวประมาณสองฟุตแฟนก็แฟนเนี่ยก็พาขึ้นรถไปส่งที่โรงพยาบาล ส่วนคนที่ก่อเหตุมีชื่อเล่นว่าจิ้นได้หลบหนีไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อนนะครับ จากการสอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์และแม่ของผู้บาดเจ็บทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุรเพชรเนี่ยไปขายหมูปิ้งที่ตลาดพอขายเสร็จก็มานั่งดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนอีกสามคนที่หน้าปากซอยแล้วนายจิ้นได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา นายสุรเพชรก็เลยตะโกนเรียกให้มากินเหล้ากินหมูย่างด้วยกันเพราะว่าทั้งสองคนนั้นคือทั้งคนฟันและคนโดนฟันเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันแต่ปรากฏว่านายจิ้นกลับตะโกนด่าท้าต่อยแล้วก็ขี่รถไปตามพวกขับรถเก๋งกลับมา ห้าหก คนก่อนที่หนึ่งในกลุ่มคนร้ายนะครับจะเอามีดสปาต้าลงมาจากรถเก๋งด้วยนายจิ้นก็ไปแย่งมีดมาแล้วก็มาฟันนายสุรเพชรแบบไม่ยั้งเลยนะครับแล้วก็มีเสียงกรีดร้องของเพื่อนสาวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อสักครู่ ขณะที่แม่ของนายสุรเพชรก็พยายามเข้าไปห้ามไม่ให้ทำร้ายลูกชายนายจิ้นก็วิ่งหนีเข้าไปในซอยทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งมือถือเอาไว้ในที่เกิดเหตุส่วนเพื่อนๆก็ขึ้นรถเก๋งขับหลบหนีไป จากการสอบถามญาติของผู้บาดเจ็บทราบว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันนะแต่อาจจะมีปัญหากันภายหลังหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครรู้ส่วนการก่อเหตุในครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากความเมาและเข้าใจผิดกันแต่ก็คงต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตัวทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ
หนูเห็นเขาตอนเดินมาแล้วค่ะ หนูอยู่ตรงนี้พอดีหนูห้ามน้องค่ะ
คนที่โดนฟันนี่เขาก็ทำอะไรอยู่
เขาเขา
ตั้งกินเหล้ากันอยู่
ค่ะ เขากินเหล้ากันอยู่กับ ญาติพี่น้องเขาค่ะ
อยู่ๆก็มีมีรถเก๋ง
ใช่ ไม่เขาเขามาคนเดียวก่อน แล้วก็อยู่ๆเขาก็บอกว่ามึงแต่กูแล้วเขาก็ไปตามรถเก๋งมาค่ะ
เบื้องต้นนะครับพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็นำคลิปที่เพื่อนถ่ายไว้ได้มาเป็นหลักฐานซึ่งบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมด และประสานชุดสืบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ต่อไปครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสุดงงเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องที่สาวคนหนึ่งโพสต์แชร์ใน Facebook เล่าว่าเธอพาคุณแม่ไปกินร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายพอไปกินแล้วเนี่ยปรากฏว่าโดนไล่ออกมาจากร้านเพียงเพราะถามว่าในน้ำสลัดมีเห็ดไหม เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นะครับหลังผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวที่เธอเนี่ยพาคุณแม่ไปกินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงราย โดยตั้งแต่เข้าไปก็เห็นแล้วแหละว่าเจ้าของร้านหน้าตาไม่ค่อยรับแขกก็บอกแม่ว่าเจ้าของร้านหน้าหงิกหน้างอหน่อยแต่อาหารที่นี่เนี่ยอร่อยจริงๆตั้งใจมากินตอนแรกสั่งสเต็กหมูเจ้าของร้านบอกว่าหมด ก็เลยสั่งทูน่าเป็นสลัดทูน่านะเจ้าของร้านก็บอกว่าหมด ก็เลยถามไปว่าแล้วมีอะไรบ้างคะ เจ้าของร้านตอบว่ามีหมดอะค่ะแล้วจะสั่งอะไร ตอนนั้นเธอบอกก็รู้แล้วนะว่าเจ้าของร้านไม่ค่อยพอใจ จากนั้นเนี่ยเธอเดินไปตามที่หลังร้านนะครับไปถามเพิ่มเติมว่าในน้ำสลัดมีส่วนผสมของเห็ดไหมพอดีแม่แพ้เห็ดแต่ได้รับคำตอบว่าไม่มีค่ะ
คือมากิน
เธอก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะจากนั้นได้ยินเสียงคนกรี๊ดดังมากที่ห้องครัวนะครับ
แม่อะไม่กินเห็ดใช่ไหม ไม่กินเห็ดก็เลยไปบอกเขาว่ามีผสมของเห็ดหรือเปล่า
แล้วเจ้าของร้านก็เดินกลับมาเอาถุงน้ำสลัดมาวางที่โต๊ะแล้วก็บอกให้แม่อ่านดูว่ามีเห็ดไหม
อยู่ดีก็โวยวาย ไล่ออกจากร้านเฉย
แม่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมันไม่มีเห็ดก็กินได้ค่ะ
ดูนะคะ อยู่แถวราชภัฏเชียงรายนะ
แต่เจ้าของร้านไม่ยอมนะครับบังคับให้แม่อ่านบอกให้อ่านดูอ่านดู
โวยวายลูกค้าแล้วก็ไล่ออกจากร้านเฉยเลย
จากนั้นเจ้าของร้านก็บอกว่าออกไปเลยไม่ขายแล้วหงุดหงิดเรื่องมาก
เป็นประสาทต้องไปหาหมอแล้วแหละ
แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าคุณแม่ พอทั้งคู่เดินออกมานะครับเจ้าของร้านก็ยังเปิดประตูแบบนี้ฮะแล้วก็ตะโกนไล่หลังออกมาอีกท้าทายบอกว่าให้ถ่ายลงเฟซได้เลยถ่ายให้เห็นหน้าด้วยนะถ่ายเลยถ่ายเลย
คือมากิน แต่ว่าแม่อะไม่กินเห็ดใช่ไหม ไม่กินเห็ดก็เลยบอกเขาว่ามีส่วนผสมของเห็ดหรือเปล่า
ตนก็เลยตัดสินใจถ่ายให้ตามคำท้าจนได้ภาพแบบนี้ครับ
อยู่ดีก็โวยวาย ไล่ออกจากร้านเฉย ลงหน้าด้วยลงหน้าด้วย คือมากิน แต่ว่าแม่ไม่กินเห็ดใช่ไหม ไม่กินเห็ดก็เลยบอกเขาว่ามีส่วนผสมของเห็ดหรือเปล่า อยู่ดีก็โวยวายไล่ออกจากร้านเฉย ดูนะคะ อยู่แถวราชภัฏเชียงรายนะ โวยวายลูกค้าแล้วก็ไล่ออกจากร้านเฉยเลย สงสัยเป็นประสาทต้องไปหาหมอแล้วแหละ
ผู้โพสต์ยังบอกอีกว่าเจ้าของร้านดูอารมณ์รุนแรงเกินไปน่ากลัวมากควรไปรักษาอาการควบคุมอารมณ์ให้ได้ก่อนก่อนที่จะมาขายของใครเคยโดนร้านนี้ทำแบบนี้บ้างไหมนี่แค่ส่วนหนึ่งนะที่ถ่ายไว้ได้ทันเพราะว่าตั้งตัวไม่ถูกช็อกมากซึ่งโพสต์นี้ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์มากกว่า หนึ่งพัน ครั้งแชร์ไปกว่า สองพัน ครั้งนะครับขณะที่ร้านอาหารนี้ยังไม่มีการชี้แจงอะไรส่วนเจ้าของร้านปิด Facebook หนีไปแล้วครับ ต่อกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับรัฐมนตรีกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้ลงจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วท่ามกลางสถานการณ์ที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นั้นดูเหมือนจะตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้นายมูนแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้อนุมัติการยื่นลาออกของนายคิมยอนชอลรัฐมนตรีกระทรวงรวมชาติเกาหลีใต้แล้วหลังเกิดเหตุเกาหลีเหนือระเบิดสำนักงานประสานงานของสองเกาหลีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและความสัมพันธ์ระหว่างกันย่ำแย่ลง นายคิมบอกว่าเขาต้องการลงจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่เกิดความขัดแย้งระหว่างสองชาติเพิ่มสูงขึ้นและที่ผ่านมาเขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงรวมชาติตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วในช่วงที่มีการประชุมสุดยอดสหรัฐเกาหลีเหนือเพื่อพยายามเจรจาให้เกิดสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลี ขณะเดียวกันนางโชไฮเยซีรองรัฐมนตรีกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้แถลงว่าจะดำเนินการเพื่อหยุดยั้งกลุ่มนักเคลื่อนไหวที่ส่งใบปลิวข้าวและสิ่งของอื่นๆข้ามแดนไปยังเกาหลีเหนือโดยได้ร่วมมือกับตำรวจเพื่อสกัดไม่ให้เกิดการกระทำดังกล่าวขึ้น ขณะที่เมื่อวานนี้กลุ่มนักเคลื่อนไหวแปรพักเกาหลีเหนือให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าจะไม่หยุดส่งใบปลิวข้าวและหน้ากากอนามัยไปยังเกาหลีเหนือโดยครั้งนี้จะใช้วิธีส่งโดยบอลลูนนะครับ อย่างไรก็ตามเกาหลีเหนือระบุว่า ใบปลิวต่อต้านเกาหลีเหนือที่กลุ่มนักเคลื่อนไหวส่งข้ามฝั่งมาเป็นสิ่งที่ทำให้เกาหลีเหนือยอมรับไม่ได้แต่นักเคลื่อนไหวก็ตอบโต้ว่าทำไมถึงมาโทษใบปลิวทั้งๆที่พวกเขาทำแบบนี้มานานห้าปีแล้วซึ่งทางการเกาหลีใต้ก็รับรู้ดี ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมมีประเด็นที่หนุ่มคนหนึ่งไปขโมยมือถือของพนักงานโรงแรมพอตำรวจจับได้มีการขยายผลไปตรวจที่บ้านพักปรากฏว่าพบว่ามีประเด็นใหญ่น่าตกใจมากด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ถึงเล่นเลอะอยู่บ้าน คราบที่เปื้อนก็อาจมีแบคทีเรียที่มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel ช่วยขจัดคราบเฉียบขาด ชำระล้างแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Breeze Excel ยิ่งซัก ยิ่งปกป้องจากแบคทีเรีย
เมื่อเกสต์เฮาส์ไวกิกิใกล้จะเจ๊ง
ขอเวลาเราหนึ่งสัปดาห์
จ่ายค่าเช่าที่ค้างให้หมด
ถึงคราวจำเป็นที่พวกเขาต้องกลับมากู้สถานการณ์อีกครั้ง พบภาคต่อของรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ก็มาดิครับ
จากก๊วนจอมป่วนที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไอแห่งมิตรภาพ
ขอบคุณครับ
Welcome to Waikiki Guest House ป่วนก๊วนไวกิกิสอง สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังระดับโลก ที่นี่ที่เดียวโมโนแม็กซ์พบความระห่ำของหนังแอคชั่นระดับตำนาน
จอห์นวิก
การหักหลังจอมปีศาจ
กับสุดยอดมือสังหารที่ถูกบีบบังคับให้กลับมาทำภารกิจ
ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว
นายเป็นคนเดิมสำหรับฉันเสมอจอห์น
ร่วมไล่ล่าไปกับปฏิบัติการเสี่ยงตายสุดเดือดที่จะทำให้คุณลุ้นระทึกในทุกจังหวะของชีพจร
ลุยแม่งเลย
จอห์นวิกทูแรงกว่านรกสอง ที่นี่ที่เดียวโมโนแม็กซ์
สนับสนุนโดย ฮานามิ ข้าวเกรียบรวยเพื่อน
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังครับคุณผู้ชมครับมีหนุ่มคนหนึ่งที่ไปขโมยมือถือของพนักงานโรงแรมกลางเมืองหาดใหญ่เลยนะครับแล้วพอตำรวจจับได้มีการขยายผลไปตรวจสอบที่บ้านพักพบว่าที่บ้านของเขามีบัตรประชาชนของบุคคลอื่นถึงสามสิบใบก็เลยถามว่าทำไมมีบัตรประชาชนคนอื่นเยอะขนาดนี้เจ้าตัวก็สารภาพว่าเป็นบัตรประชาชนที่ขโมยมาจากคู่นอนที่ตนมีความสัมพันธ์ด้วยและตนก็ติดเชื้อ HIV ด้วยครับ เหตุการณ์นี้เริ่มจากเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับที่นางสาววีนาสุวรรณการอายุ ยี่สิบเก้า ปี พนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คอหงส์ครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ที่วัยรุ่นชายขโมยมือถือของเธอก่อนจะหลบหนีไปซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่สภ.คอหงส์ก็พบเบาะแสของคนร้ายก็มีการติดตามแล้วก็ไปควบคุมตัวเอาไว้ได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งกลางเมืองหาดใหญ่ก็พบว่าคือนาย บี เอ็ม นะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจากนั้นพอไปค้นที่บ้านพักก็เจอกับใบขับขี่บัตร เอ ที เอ็ม และบัตรประชาชนจำนวนมากเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐาน นาย บี เอ็ม เนี่ยสารภาพว่าขโมยมือถือของพนักงานโรงแรมจริงส่วนบัตรต่างๆที่พบส่วนใหญ่เป็นของคู่ขาที่เป็นกลุ่มชายรักชายโดยที่ผ่านมาตนได้ใช้แอปพลิเคชันนัดเพื่อนชายมาร่วมหลับนอนไปกันตามรีสอร์ทโรงแรมหรือว่าห้องเช่าจากนั้นก็จะแอบหยิบกระเป๋าเงินที่มีบัตรต่างๆของผู้เสียหายเก็บไว้เป็นค่าตอบแทนโดยเฉพาะบัตรประชาชนนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าเคยได้มีความสัมพันธ์กับใครบ้างมีมากถึงสามสิบใบซึ่งนี่ไม่ใช่ทั้งหมดด้วยนะครับเพราะบัตรบางส่วนได้ส่งคืนเจ้าของทางตู้ไปรษณีย์ไปแล้ว ก่อนที่จะมาทำงานที่หาดใหญ่ตนเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนกับภรรยาเก่าที่นครศรีธรรมราชและตอนนี้ก็อยู่กินกับภรรยาคนที่สอง ช่วงหลังๆเนี่ยตนเสพยาต้นปีที่ผ่านมาก็ถูกจับส่งเข้าบำบัดยาเสพติดมีการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาเชื้อต่างๆก่อนพบว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี หลังทราบผล ตนก็ได้ปกปิดเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแม้แต่ภรรยาคนปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อมานานเจ็ดเดือนแล้ว นอกจากนี้ยังไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนชายที่ไปร่วมหลับนอนด้วยมีใครติดเชื้อ เอช ไอ วี บ้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ได้ทำแบบนี้ลงไปจึงอยากขอโทษทุกๆคนครับ
พี่ได้ข่าวว่าเรามีเชื้อติดเชื้อใช่ไหม เราเพิ่งมารู้ตอนตอนไหนละ
ตอนบำบัดปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว แล้วคนที่เรานอนด้วยกันเนี่ยเขารู้ไหม
ไม่รู้เมียเพิ่งรู้เมื่อกี้
เอาแล้วทำไมถึงถึงเราได้เอาเชื้อตรงนั้นเราไปแพร่อะ เราตั้งใจหรือเราหรือเราเพิ่งมารู้
ไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่รู้จะพูดว่าอย่างนี้แค่คำขอโทษคงไม่พอ
อยากจะฝากอะไรถึงสำหรับคนที่เรามีอะไรกันที่ผ่านมาไหม
อยากขอโทษทุกคน
ด้านตำรวจก็แนะนำผู้เสียหายที่ปรากฏอยู่ในบัตรทั้งหมดนะครับให้ไปเข้าพบพนักงานสอบสวนไปแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดกับผู้ต้องหารายนี้ได้และก็ควรไปหาหมอเพื่อตรวจร่างกายว่าติดเชื้อด้วยหรือไม่นะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากมีข่าวเมื่อวานนี้ว่านายอนุทินชาญวีรกูลพร้อมที่จะเป็นหนูทดลองยาพร้อมที่จะเป็นคนแรกที่ลองวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่ประเทศไทยพัฒนาล่าสุดวันนี้คุณอนุทินยืนยันกับผู้สื่อข่าวจริงๆแล้วว่าพร้อมจะเป็นหนูทดลองยาจริงๆครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพูดถึงความคืบหน้าการผลิตวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ว่าในที่ประชุมสบคชุดใหญ่สัปดาห์ที่ผ่านมาได้รายงานนายกถึงความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนของไทยว่าตอนนี้เนี่ยคืบหน้าเกินกว่าที่คาดหวังไว้เยอะ ขณะนี้คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและบริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัดซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนภาคเอกชนเริ่มทดลองในสัตว์ไปแล้วและมีการส่งผลทดลองมาให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบซึ่งก็พบว่าวัคซีนสามารถสร้างภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับพอผ่านการทดลองในสัตว์แล้วก็ต้องทดลองในมนุษย์ต่อไป ซึ่งหลักการทำวัคซีนเนี่ยต้องทดลองกับบุคลากรทางการแพทย์เพราะว่าคนเหล่านี้ทำหน้าที่รักษาพยาบาลให้กับคนไข้อยู่แล้วถ้าเกิดมันสำเร็จบุคลากรทางการแพทย์ก็จะมีภูมิต้านทาน โดยในที่ประชุมนายกถามว่าใครจะอาสาเป็นอาสาสมัครทดลองวัคซีนก่อนตนก็ยกมือแล้วก็ขออาสา ถ้าเกิดถามว่าตนกล้าหรือไม่ก็ต้องบอกว่ากล้าอยู่แล้วเพราะว่าตนทำงานตั้งแต่แรกนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกให้การสนับสนุนติดตามการผลิตมันอย่างใกล้ชิดก็เลยมั่นใจถ้าเกิดฉีดแล้วไม่ตายก็ยอมอยู่แล้วไม่มีปัญหา พอผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วนายกล่ะอาสาจะทดลองด้วยไหมคุณอนุทินบอกว่ากันท่านไว้ก่อนไปฟังเสียงการสัมภาษณ์กันครับ
เคยคิดว่าเป็น บรรยากาศคลายเครียดแต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ถามเอาแล้วแล้วใครจะ
อืม อืม
ใครจะอาสาสมัครทำเออผมก็บอกว่าผมทำ
อาสาว่า แล้วท่านนายกท่านนายกล่ะคะท่านนายกบอกว่าตัวเองจะฉีดด้วยไหมคะ
แล้ว โอ้โหกันท่านไว้ก่อนสิอ่า
กันท่านเพราะท่านอายุเยอะแล้วเนาะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็เป็นอันเข้าใจกันหนักกว่ากว่าทำไมผมกล้าทำอ่ะเพราะผม
อืม อืม อืม
ถามว่าผมกล้าไหมผมกล้าอยู่แล้วเพราะว่า ผมเกี่ยวข้องมาผมเริ่ม
อืม
ตอนนี้เราให้ความใกล้ชิดแล้วก็ให้การสนับสนุนฟังรายงาน ไปดู พัฒนาการที่เขาทำทุกวันทุกวันทุกอาทิตย์เนี่ย เราก็ต้องมีความมั่นใจถาถามคำเดียวถ้าฉีดแล้วไม่ตายก็
อื้ ม
ยอมฉีดอยู่แล้วไม่มีปัญหา
อืม
ต่อกันที่สบคชุดเล็กกันบ้างนะครับวันนี้มีการหารือกับตัวแทนนักดนตรีอิสระพร้อมกับยืนยันว่านายกเป็นห่วงทุกภาคส่วนครับ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจโควิดนะครับได้เชิญตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบอาชีพนักดนตรีอิสระมาพูดคุยกันวางแนวทางการผ่อนคลายมาตรการสำหรับกลุ่มที่ทำอาชีพนี้โดยพลเอกณัฐพลบอกว่าอยากพูดคุยทำความเข้าใจหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กลุ่มนักดนตรีซึ่งสบคเนี่ยมีแผนที่จะเปิดให้กลับมาทำงานกันได้อยู่แล้วแต่ก็ต้องพิจารณาด้านสาธารณสุขและด้านเศรษฐกิจด้วยที่ผ่านมาเนี่ยมีการพิจารณาสามอย่างก็คือความจำเป็นความเสี่ยงและผลกระทบต่อสังคมรวมถึงความร่วมมือของประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้าง พลเอกณัฐพลบอกอีกว่าอยากให้เข้าใจว่ากิจการที่เป็นเกี่ยวกับสถานบันเทิงถือว่าเป็นกิจการที่มีความเสี่ยงสูงในการแพร่ระบาดแต่ก็มีแผนที่จะผ่อนคลายอยู่แล้ว ซึ่งการพิจารณาเปิดกิจกรรมกิจการไม่ได้มองเฉพาะด้านสาธารณสุขเท่านั้นแต่ยังมองด้านอื่นๆด้วยที่เปิดไปแล้วบางทีก็มีปัญหาอย่างการแข่งขันกีฬาก็เลยต้องพิจารณาให้รอบคอบกันหน่อยถ้าเกิดอนุญาตให้เปิดสถานบันเทิงก่อนโรงเรียนก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้ก็เลยอาจจะพิจารณาให้เปิดพร้อมกับโรงเรียนคือวันที่หนึ่งกรกฎาคมหรืออาจจะเป็นหลังการเปิดโรงเรียนไปสักระยะหนึ่งวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันนะครับหาแนวทางว่าจะทำอย่างไร ขณะที่นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคเปิดเผยว่าการพิจารณาคลายล็อกไม่มีแค่กลุ่มนักดนตรีเท่านั้นนะครับกลุ่มผับบาร์คาราโอเกะก็เป็นอาชีพสุจริตเหมือนกันก็จะต้องเกิดขึ้นโดยจะมีตัวแทนมาพบคณะทำงาน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ตอน สิบโมงครึ่งเป็นการเตรียมความพร้อม ก็ต้องทำในรูปแบบของ New Normal ชีวิตวิถีใหม่นะครับปลอดภัยกันทุกคน ส่วนวันนี้มีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อในประเทศศูนย์รายครับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อใน state quarantine อีกห้ารายยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก รายรักษาหายเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด รายกลับบ้านแล้ว สามพันแปด รายยังรักษาตัวในโรงพยาบาล แปดสิบ รายไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตยอดผู้เสียชีวิตคงที่ ห้าสิบแปด ราย โดยผู้ป่วยทั้ง ห้า รายอยู่ในสถานกักกันของรัฐนะครับกลับมาจากซาอุดิอาระเบียทุกรายแล้วทุกรายไม่มีอาการ ตอนนี้ถือว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วที่ไม่พบการติดเชื้อภายในประเทศครับ ขณะที่วันพรุ่งนี้นะครับเกาะคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีก็เตรียมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเป็นวันแรกหลังจากที่ปิดมานานแต่ก็ต้องมีมาตรการเข้มงวดนะครับเปิดให้รอบละ ห้าสิบ คนเท่านั้นครับ เจ้าหน้าที่จัดสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวบริเวณลานคำชะโนดตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับร้านขายของที่ระลึกต่างๆก็เริ่มทำความสะอาดหลังปิดมากว่า สาม เดือนพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกครับที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปกราบสักการะปู่ศรีสุทโธและย่าประทุมมาตามความเชื่อแต่จะเป็นกลุ่มที่จองผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับแต่ละวันก็จะจัดให้รอบละ ห้าสิบ คน สิบเจ็ด รอบเท่านั้นนั่นหมายความว่าวันหนึ่งจะมีแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนที่ไปได้และต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด ส่วนที่พัทยานะครับยามค่ำคืนก็เริ่มคึกคักครับหลังยกเลิกเคอร์ฟิวไปแต่กลับพบว่าที่ชายหาดเริ่มมีขยะแล้วหลังนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเนี่ยทิ้งไว้เป็นจำนวนมากสภาพทางเท้าริมถนนแล้วก็ชายหาดจอมเทียนตอนนี้เต็มไปด้วยเศษขยะกระป๋องเครื่องดื่มก้นบุหรี่แล้วก็มีหน้ากากอนามัยด้วยถูกทิ้งกันแบบเกลื่อนกลาดชาวบ้านก็เลยวิงวอนหน่อยครับใครที่ไปเที่ยวไปพักผ่อนซื้ออาหารไปกินก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ ต่อกันที่สิงคโปร์นะครับตอนนี้สิงคโปร์ได้ยกเลิกมาตรการปิดเมืองแทบทั้งหมดแล้วในวันนี้ถึงแม้ว่าจะยังพบผู้ติดเชื้อที่เป็นเคสแรงงานต่างชาติจำนวนมากภายในประเทศก็ตามครับ วันนี้สิงคโปร์ผ่อนมาตรการปิดเมืองนะครับอนุญาตให้ห้างสรรพสินค้าฟิตเนสร้านนวดสวนสาธารณะร้านอาหารกลับมาเปิดได้หลังปิดไปเกือบสามเดือนนอกจากนี้ยังอนุญาตให้รวมกลุ่มกันได้สูงสุดห้าคนโรงเรียนก็กลับมาเปิดตามปกติ อย่างไรก็ตามสิงคโปร์พบผู้ป่วยรายใหม่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายโดย สองร้อยห้าสิบสาม รายเป็นแรงงานต่างชาติที่กักตัวในหอพักส่วนอีก สี่ รายอยู่นอกหอพักทำให้สิงคโปร์มีผู้ป่วยสะสม สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบหก ราย ส่วนที่บราซิลตอนนี้เป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐนะครับล่าสุดมีรายงานว่าบราซิลมีผู้ป่วยแตะหนึ่งล้านรายแล้วเสียชีวิตเกือบ ห้าหมื่น รายแต่ตัวเลขจากทางการบราซิลบอกว่ามีผู้ป่วย เก้าแสน เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย เสียชีวิต สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ราย ตัวเลขทางการน้อยกว่าตัวเลขที่มีการรายงานนะครับ ส่วนที่กรุงปักกิ่งของจีนนะครับทางการแถลงว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างมากบริเวณแผงขายอาหารทะเลและเนื้อสัตว์มีการตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุสำคัญเลยปัจจัยสำคัญก็คือเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำและความชื้นสูงนอกจากนี้นะครับโซนการขายอาหารทะเลมีการติดเชื้อมากที่สุดนะครับรองลงมาก็คือโซนขายเนื้อสัตว์สำหรับวันนี้จีนมีผู้ป่วยรายใหม่สามสิบสองรายโดยยี่สิบห้ารายเป็นผู้ป่วยในปักกิ่งครับ ต่อกันอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เคยมีการรายงานนะครับว่าที่ญี่ปุ่นเขาเปิดสวนสนุกแต่มีมาตรการคือเล่นเครื่องเล่นได้แต่ห้ามกรี๊ดตอนนั้นหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าแล้วจะเล่นรถไฟเหาะยังไงไม่ให้กรี๊ดล่าสุดวันนี้มีผู้บริหารของฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับออกมาสาธิตวิธีการเล่นรถไฟเหาะแบบไม่กรี๊ดครับ คือฟูจิคิวไฮแลนด์สวนสนุกของญี่ปุ่นนะครับเขาปิดตัวมานานหลายเดือนวันนี้เนี่ยกลับมาต้อนรับลูกค้าอย่างเต็มตัววันแรกก็เลยมีการทำคลิปโปรโมทไปด้วยเชิญให้ประธานบริหารอย่างคุณโคอิชิโร่โฮริยูชินะครับคนขวา อายุ ห้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับแล้วก็คุณอิตาวะไทโช เป็นผู้บริหารจากฟูจิคิวแลนด์ครับมานั่งเครื่องเล่นชื่อดังอย่างฟูจิยาม่าซึ่งเป็นรถไฟเหาะที่ขึ้นชื่อเรื่องของความหวาดเสียวโดยผู้บริหารทั้งสองท่านนอกจากใส่หน้ากากแล้วยังไม่กรี๊ดตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนดด้วยก็ทำให้เห็นภาพแบบนี้แหละครับนั่งหน้านิ่งๆนะฮะคลิปนี้มีคนดูหลายล้านวิวนะครับหลายคนเนี่ยก็ชื่นชมบอกว่าโอ้โหทำได้ยังไงทีมงานของเราบอกว่าแค่เห็นคลิปมือยังเปียกเลยนะฮะคือท่านประธานเก่งจริงๆครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันในวันศุกร์ท้ายสัปดาห์แบบนี้กลับมาเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ